คือเพื่อนมีปุ่มวาร์ปไหมแบบวาร์ปไปชุบ
บอกว่าผมเป็นโปรซะงั้น
เฮียหน้าอย่างเตอะเลยอ่ะ
<laughs>
เยื่อหนวดเฟิร์ม
เพื่อนชื่อจอยหรือเปล่า
วะคุณดู จอ
หน้าเหมือนแบบเบื่อเบื่อหน่ายอะเฮียอะไรสักอย่างมาก
เพื่อน เพื่อนตั้งชื่อว่าจอยหรือเปล่า
จอ
จอยสิบเก้าอย่างเงี้ย
จอสิบเก้า
แต่ว่าเอาตัวมาสลับกัน
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการไอ้ดำพาป่วน อี พี สาม นะครับ วู้ฮู้กว่าจะเราจะมาถึง อี พี สาม เนี่ยก็ ลำบากนิดนึงนะครับอืมวันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมดจัดอันดับแมปใหญ่เลยนะครับ แต่ละครั้งเราเล่นแค่ สี่ วี สี่ มันก็จะพื้นที่จำกัดนะครับ คราวนี้เรามาดูกันเล่นแมปใหญ่คนก็น่าจะสี่แรงกันมากกว่าแรง สี่ วี สี่ นะ โอเคนะครับทุกคนวันนี้ไอ้ดำจะป่วนขนาดไหน ไปดูกันเลยนะครับ
วันนี้พี่มีเพจขาย ไอ ดี Free Fire มาแนะนำเพจซุปเปอร์ไก่ SHOP ขาย ไอ ดี เกม รับซื้อและขายรหัส Free Fire มีรหัสสวยๆขายมากมาย ราคาเริ่มต้นมีตั้งแต่หลักร้อยหาหลักพัน และยังรับซื้อรหัสอีกด้วย หลักร้อยหลักหมื่น งบไม่อั้นรับทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไก่กาไปยัง ไอ ดี ตึงๆ รับหมด ตอนนี้รหัสขาดแคลนมาก ใครอยากขายทักแชทเพจได้เลยคำเตือนระวังแอบอ้าง แอดมินจะไม่ทักแชทไปหาลูกค้าก่อนนะครับเพจจริงมีผู้ติดตาม เก้าหมื่น และยอดไลค์เพจ เจ็ดหมื่น นะฮะน้องๆต้องการใช้เงินหรือต้องการรหัสสวยๆเข้ามาที่เพจเราได้เลยซุปเปอร์ไก่ SHOP นะฮะ
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็สุ่มห้องมาคนเดียวนะครับ ส่วนคนที่เป็นผู้โชคร้ายก็น่าจะเป็นหนึ่ง สาม และคนที่สี่นะครับ เฮ้ย เอาว่ะ มาดูกันว่าเขาจะพูดอะไรใส่ผมหรือเปล่า และที่สำคัญเขาเปิดไมค์คุยกันด้วยตอนนี้นะครับ มาฟังกันนะฮะ
ปืนสีแดง
นี่ไง นี่ไง
เล่นแบบดีอ่ะ
ปืนสีแดง
เฮ้ย เจอผู้หญิงหนึ่งคนด้วยนะ
พี่โหลดมาได้นะ
เออว่ะ
พี่เคยเล่นอยู่
อ๋อ ปืนดีดแรง
ปืนดีดแรงด้วย
ไม่ ปืนปืนปืนมันเป็นปืนชิปสามไง
<laughs> เฮ้ย แต่งตัวตึงด้วยนะคนนี้
อ๋อ
เฮ้ย ผมจะวิ่งตามผมจะ
เออเป็นปืนสีแดง
นึกว่า
ผมจะวิ่งตาม ผมจะวิ่งตาม
นึกว่าคุยเรื่องผู้หญิง
<laughs> เฮ้ย ไอวอกูเห็นไอวอกูเจอไอวอไอวอของกู
เล่นไหมพับจีพับจีพี่ก็
ทำไมเล่นไม่เป็นหรอ
เออ สวย เฮ้ย มีคุยทรงคุยสาว
อ๋อ เออจะตายแล้วเจมส์
อุ้ยจะตายแล้วเจมส์
เล็งอยู่แต่ไม่เห็น
เออที่จริงต้องเรียกพี่โจ้อะเอ้ยพี่โจ้จ๋าแบบมาช่วยดูหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
เพื่อน วาร์ปไปช่วยเขาหน่อยดิ เพื่อนมีปุ่มวาร์ปไหมล่ะ วาร์ปแล้ววิ่งไปต่อยหัวอะไรเงี้ย
เฮ้ยเขา
อยู่ตรงถังแดงเจมส์
เขาคิดว่าเราโปเหรอเขาคิดว่าเราโป
เจม
ช่วยพี่ด้วยฮะ
โอ้ตอนนี้เจมเอเคคู่เลย
เอเคกูด้วย
โอ้กูเอฟโฟกับ
เฮ้ย เพื่อนยิงเพื่อนยิงเราต้องไปช่วยจังหวะนี้
ตรงนั้นนะ
โอ้โหดาวไปหนึ่ง
เจมส์ไอวอลเจมส์
อ้าวแล้วใครอ้าวแล้วใครดูกูเอ้าทีมเขาเหรอ
หาแล้ว พี่
เจอวอลไหมอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้กูไปละ
โอ้เจ็บจะตาย
ไม่อยู่ละไปเลยเด้อ
โอ้เจมไม่มีวอล
ไม่อยู่เลยเด้อไปแล้ว
เสียดายเอ็มโฟสิบสามจุงคิวก็ไม่น้อย
อู้ อู้ไปแล้วไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
ห้องเดียวเอง
อืมตีเป็นด้วย
ไปแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปซุปเพื่อนตรงวงเลยแล้วกันนะครับคุณดูเพราะว่าผมไม่มีหาอะไรเลยมีไอ้วอลอัน
เจมส์ค่ะเราระเบิดมัน
ไอคาน
เดียวก็น่าจะซุปได้ละมั้ง
ฟังเดียวเลย
โอ้โหแม่โอ้ย
เพื่อนชูบอกอุ้ยเพื่อนซ้ายมือมีตัว
ไอเห็นแล้วน้องไม่ต้องห่วง
ขวาก็มีซ้ายก็มี
เดี๋ยวพี่จัดการให้ไม่ต้องห่วงอีวึงเนี้ยเออเออโอ้โอ้โอ้
สักอย่างหนึ่งแหละ
โอ้โหเข้าไปบ้านนู้นเข้าไปบ้านนู้นแล้ว
คือเพื่อนมีปุ่มวาร์ปไหมแบบปุ๊บแล้วก็ซัดเลยอะวาร์ปไปชุบ
<laughs> บอกว่าผมเป็นโปรซะงั้น
เฮียหน้าอย่างเตอะเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs>
เยื่อหนวดเฟิร์ม
เอายังไงวะคนดู
เพื่อนชื่อจอยหรือเปล่า
จอ
แบบหน้าเหมือนแบบ เบื่อเบื่อหน่ายอะเฮียอะไรสักอย่างมาก
เพื่อน เพื่อนตั้งชื่อว่าจอยหรือเปล่า
จอ
จอยสิบเก้าอย่างเงี้ย
จอสิบเก้า
แต่ว่าเอาตัวมาสลับกันอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าผมแบบเปิดตัวตนเลยวะเปิดตัวตนแบบว่าเออใส่แบบตึงๆเลย
ชูไปเลยเราไม่ตีแต้มนะแต่เราจะตกมาสเตอร์แล้วแต่ก็
อ๋อโอเคได้จัดไป
ไม่เป็นไร สี่สิบคนเนาะ
จัดไปครับน้อง จัดไปครับน้องแปลงร่างโอ้
ไอวอลก็มี
อุ้ยเหี้ยเริ่ม
คอยตอบรับเลยนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยกูกำลังจะแปลงร่างไอ้สัส
เป็นเฮียอะไรวะ
กูว่าแล้วกูน่าจะเอามันก่อนว่ะไอ้ดิโอ้โห
โอ้โหมันจะตกมาสเตอร์แล้ว อุ้ยยัง
ไลจีดี
ยังไม่ตก
แม่ง อี พีนี้ขำจัดเลย
หมดแล้วกูคิวสามคิวแล้วกูลดตั้งห้าสิบกว่าด้วย
โอ้โหเฮ้ยเขาแรงเกณฑ์ด้วยนะคนดู เอาเรื่องส่วนเขาไม่ได้ว่ะคนดูเขาอยู่ในกลุ่มแล้วว่า โอ้โหไม่ ไม่ได้ต้องกดใหม่นะครับก็ไม่เป็นไรครับตาใหม่แล้วกันกับคนใหม่อืม
<coughs> มันได้ปืนแล้ว
อ้าวมันได้ปืนแล้วเราล่ะได้อะไรได้รอยยิ้ม มีมีดอยู่มีมีดอยู่มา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 คอยมีมีด เออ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 เอามันทำไมมันยิงผมได้ล่ะ เฮ้ย เวอร์ไปเป้าน้องนอนๆไปทางนี้แล้วกันนอนๆหลบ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 
ตายยัง
ตัวแบ่งปืนเขาคนละบอก
นี่มีคู่รักด้วยแฮะเอ้ยตัวแบ่งปืนกับเขาคนละบาก
เพื่อนกูทำไมแต่งตัวบอดมาวะ
ทำไมแต่งตัวบอดด้วยอะ
เขาไม่บอดนะเขาโคตรเติม
เฮ้ยมีตัว
โคตรเติมหรือว่าโคตรตึงอะไรวะเนี่ยสรุปแล้วผมเป็นอะไรวะโคตรเติมหรือโคตรตึงผมสงสัยที่ว่าผมแต่งตัวเป็นบอทครับคุณดู
มีตัวอยู่
ตายยัง
โอ้โหพายุอ่ะนาย
อื้อหือจะตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยจะตายแล้วเหรอ
ตัว
ของ
มาเราลัดเราลัดเราลัด
เฉยๆนะมึงอะไอ้เหี้ย
กี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยเราต้องไปช่วยว่ะไม่งั้น
มันเจ็บหมดแล้วตอน
เดินอยู่ข้างหน้าเนาะ
ตีเราตายแน่เชี่ยจะยิงข้างนอกจากข้างนอกโอ้โหตายไปหนึ่ง
อื้อหือเจ็บ
โอ้โหซองยาว
เชี่ยผมจะทำยังไงดี
เพื่อนไม่ต้องมานะ
ต้องมาเลย
เอาจะไปไหนล่ะไม่ให้ไปแล้ว
มันซองยาวอ่ะ
อืมเออมันซองยาวรู้ๆแต่ว่าต้องไปไหนวะเออเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดอืมให้มันแบบอลังการหน่อย
หนึ่ง
เออ
เป็นเพื่อนค่ะ
ผมต้องเอารถไปด้วยกันละเออเอารถไป
เบอร์สี่อืม ตาย ว่าแล้ว
วิชาไม่ได้เอามา
อ้าวกูทำอะไรของกูโง่อีกแล้วโอ้โห ท่านผู้ชมผมโง่อีกแล้วอ่ะคนดู
เอ๊ะรถสามารถ ไปครึ่งหนึ่ง
แม่ง โอ้ท้อว่ะแม่งโง่อีกแล้วอ่ะปลอมตัวเป็นไก่ทีไรแม่งตายทุกทีเลยในแรงเนี่ยโอ้โห ชีวิตมันบั่นซบจริงๆผมว่าผมต้องเอาจริงแล้วน่ะคุณดูเฮ้ยคนข้างหน้า เฮ้ยโอ้โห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  เก่งสุดด้วยแฮะมาดิน้องน้องสาว นี่แน่น้องสาวเป็นไงน้องสาวพี่ตึงปะน้อง น้องสาวเออพี่ขอโทษนะครับที่ยิงน้องอ่ะผมแปลงร่างก่อนแล้วกันน่ะ นี่น้องสาวเออต้องต้องทำยังไงดีอ่ะต้องแบบอืมเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษกดผิดกดผิดกดผิดหามานี่เออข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 อซ้ำก่อนนะครับนี่แน่ไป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 ครับ เจ้ามาพิษบอลแล้วเจ้าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเนี่ย โอ้โหล้านต่อหน้าต่อตาแม่งไม่ไหวเลยโอ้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 โหโอ้โหโอ้โหเชี่ยเกือบตายเฮ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้โหอ่ากูกูแบบตั้งสติทันน้องเกือบนะกูเกือบขีดชีวิตบรรลัย อ่ากูเจาะคืนเอาดิ เอารอบนี้เอาดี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 รอบนี้ มาดิน้องขึ้นมุมสูง ยาฮูยาฮูฮิฮูฮิฮูฮิฮู ตรงไหนนะตรงไหนนะตรงไหนนะ หลังไอ้บอลหรือเปล่าโอ้เจอละ อุ้ย นี่แน่โอ้เอ้าโดนเฉยโอ้โห ไม่เห็นกูได้ไงเนี่ยสวยคอยแน่ครับสวยคอยแน่ครับผมผมล่วงครับผมล่วงผมล่วงสอยคอยแน่ครับสอยค่อยก้อนนี่ครับผมล่วงนี่ครับแล้วค่อยเก็บของครับผม เออโอ้โหเพื่อนแบบใจดีว่ะ แปลงร่างโซไปหนึ่งทีดีไหม แปลงร่างโอ้โหไอ้เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อนก่อนอื่นอ่ะเออแปลงร่างกลางอากาศเลย แปลงร่างเลยมา จงแหลกซับไอ้น้องหนูๆจงแหลกอืมเฮ้ยเจอคนแป๊บหนึ่งครับ แทง อ่ะเหมือนว่าจะมีบั๊กมาใหม่นะครับเป็นการกดไซส์แล้วทุกคนที่เล่นไม่ว่าจะ iPhone หรือว่าอะไรฮะจะแหลกนะครับนี่เป็นการกดไซส์อย่างเงี้ยไปไงหนู ไปครับเป็นเด็กเดินของเขาซะ ยังไงช่วยทันไหมเนี่ย ช่วยทันไหมเนี่ยเพื่อนช่วยทันไหมเนี่ยเพื่อน โอ้โหช่วยไม่ทัน โอเคขอไอวอขอไอวอแล้วกัน นี่แน่นี่แน่ยิงได้ยิงดีขอสักทีเถอะน้อง เออเจ็บ ขึ้นป้อมแล้วกันขึ้นป้อมก่อนปลอดภัยกว่า คืบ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 ฮิฮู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 แปลงร่างก่อนแล้วกันฮิฮูฮิฮูฮิฮูนี่แปลงร่างนี่เนี่ยนะ ตึงเปล่าน้องตึงเปล่า นี่แน่เป็นไงน้องขอละกันนะครับเมื่อกี้แบบยิงพี่ซะแบบไม่เอาทรงเลย ตรงไหนวะ ผมยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้เจอแล้ว โอ้โห แบบ กว่าจะตายอ่ะ เฮ้ยเชี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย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 ทำไมโดนผมวะโอ้ยแม่งเอ้ยลืมแม่งแน่แบบจนไม่รู้อะไรโอ้ ลืมอีกแล้วตายแล้วกู โอ้โห คือแบบไม่มีอะไรเลยเกมนี้เอ้ยเพื่อนเพื่อนเขาหวังอยู่ที่เพื่อนนะเขาหวังอยู่ที่เพื่อน เออสวยเพื่อนสวย มากเลยตายวู้ อ่าถือว่าไอ้ดำก็ปั่นป่วนไม่สุดว่ะตานี้นะครับใน ปี สามก็ <laughs> กินแห้วครับทุกคนโอเคนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับทุกคนไอ้ดำกินแห้วว่ะตานี้ จะป่วนใครก็แบบตายเอาตายเอาอะครับน้องๆโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายนะฮะ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof.